ครับ ขอกินข้าวได้ไหมครับ
เพราะเขามาฝากไว้ไม่ใช่ของฉัน
สวัสดีครับผม Bie The Ska ครับวันนี้ครับผมจะมาทำคลิปเชิงทดสอบสังคมครับและการทำคลิปในครั้งนี้ครับผมมีผู้ช่วยในการทำคลิปครั้งนี้ครับขอเชิญเลยครับผม
ชูเอฟสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับผม
ครับผมนี่ครับปืนจากช่อง RPG ครับผมเขาเคยทำคลิปที่ไปจีบสาวด้วยรถสปอร์ตจากยุโรปครับผม
ใช่ครับผม ใช่ครับพี่
วันนี้ครับเราจะไปทดสอบสังคมยังไงครับผม
ครับ วันนี้ครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาข้าวเนี่ยไปฝากคนที่ร้านข้าวแล้วเดี๋ยวมีคนเล่ร่อนพเนจรครับมาขอข้าวคนที่เราฝากไว้
อือฮึ เรามาดูกันว่าสังคมไทยเขาจะมีปฏิกิริยายังไง
พี่ครับพี่ครับผมฝากจานแป๊บนึงนะจะไปซื้อน้ำขอบคุณครับ
พี่ครับพี่ครับ พี่ครับกินข้าวไหม
Um, it's busy.
ฮัลโหล ครับ
It's busy.
เอ็ด อืม
I it's busy. I'm sorry.
หิวอ่ะ
It's not yours.
อยากกินเท่าไหร่
It's not yours. It's somebody else.
กินนะ
I cannot.
โอ้ยหิวอ่ะหิวอ่ะ
No, but I.
อยากหิวอะครับ
No.
หิวอะ ขอกินได้ไหม
It's not <laughs> yours. I'm sorry. There's a Thai man.
โนมันนี่
He asked. He has to take care.
เออนี่นี่นี่
It's not mine. It's him. If he comes back, he will tell you. No, I cannot.
หิวอ่ะ
I'm sorry. Um, I was here.
อ๋อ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 มีคนมีคนทานครับ
อ่า
มีคนทาน
ผมหิวมากเลยพี่อยากกินมากเลย
อยากกินมากเลย
ใช่
เอาไหมเดี๋ยวพี่สั่งให้ใหม่
ขอกินอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สั่งให้ใหม่
โอ้ยจริงเหรอพี่ทำไมพี่ใจดีจังอ่ะ
เออ เอาไปสั่งไป
พี่ใจดีจัง
เออ
สั่งสั่งได้เลยเหรอพี่
สั่งเลยเดี๋ยวพี่จ่ายให้
เอาข้าวผัดกล่องนึงพี่ พี่ใจดีจังเลยครับ
อันนี้เขาเขา
ผมนั่ง
เขาฝากไว้เดี๋ยวเขามา
อ๋อ ผมผมนั่งด้วยได้ไหม
ได้
เออ ป้าครับ ขอกินข้าวได้ไหมครับ ข้าวเนี่ยครับ
หืม
ข้าว
เมื่อกี้มีคนเขามาฝากไว้
ผมอยากกินหิวข้าวมากเลยป่ะ
เพราะเขามาฝากไว้ไม่ใช่ของฉัน
อ๋อแต่ผมอยากกินมากใช่
จะกินใช่ไหม โน่น
ไม่มีตังค์เลยป้า
นั่นแหละกินเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้จะกินอะไร
โอ้จริงเหรอป้า
ไปสั่งได้เลย
โอ้ขอบคุณครับป้า
สั่งเลยเนี่ย เจ๊เล็กจ้า สั่งข้าวให้เขาหน่อยเขาหิวข้าวเดี๋ยวฉันจ่าย
ผมเชื่อว่าสังคมไทยจะน่าอยู่ขึ้นครับถ้าทุกคนรู้จักคำว่าแบ่งปันครับผมและเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ยังไงก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้เลยครับผมส่วนการทดสอบสังคมในครั้งหน้าอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปเลยนะครับผมอย่าลืม
ครับ
ฝากกดติดตามช่อง RPG ที่ตรงนี้เลย
ตรงนี้นะ
นะครับมีการทดสอบสังคมอีกมากมายเลยครับผม และที่สำคัญครับผมอย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้นะครับผมไปแล้วสวัสดีคร
กระทืบเลย สวัสดีครัับ
บ